สิงหาเพิ่นว่างวดนี้แก้มือใหม่ ซื้อสลากกินแบ่งไว้ส่ำนี้ใกล้ๆโค้งสุดท้ายก็จั่งไปตามนะคะ
ยังก็ห้าเก้าสาม เก้าเจ็ดศูนย์จ้ะ
ซูมก่อนพ่อเรานั่งอยู่ไกลเราย้านโควิดวันนนทิยาเป็นหวัด
อืมแล้วโควิดบ่
อืมอาจจะเขียนให้ห้า
มึงมึงสามสองสี่ให้ดู
ห้าเก้าสาม
มีหนึ่ง
นี่หนึ่ง
เก้าเจ็ดศูนย์
มีหนึ่งสองสี่
ให้แก้มือใหม่ให้สามตัว
บ่เอาดอกหนึ่งในใจ
อืมสามตัว
เลย
ในใจอยากได้สอง
เลย
เห็นบ่อัน
ต้องหันนั่น
ดอกรักก็ยังว่าเด้ในใจอยากได้สองก็ยังว่า
หนึ่งนะ ก็เอาแล้วหนึ่งได้ยัง
สามสองสี่
ก็ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อจ้าพี่น้อง
มันได้ยังค่าหนึ่งสองสี่
โอ้เจ้าหาเบิ่งอีกตาบ่ดีแล้วไหมค่ะ
ก็เอาแล้วหนึ่ง สองสี่ อันนี้ก็เลยเหลืออันเดียว
สามก็บ่มี
เดี๋ยวค่ะสัมผัสแล้ว
หาวันพระดับเนาะ
อ๋อวันวันพระที่ผ่านมาบ่จ้ะ
เออ
โอ้เฮาสิคืนให้นับไว้เลยนับไว้
ขึ้นนี่แล้ว
จ้าจ้า
ฝันแล้วมันจื้อบ่ได้
จ้า
เอาเราไอ้เลข เก้าเจ็ดศูนย์นี่พ่อเอามาจากไหนค่ะให้ให้ เอฟ ซี แก้มือนี่ เป็นเลขสูตรหรือเลขฝันค่ะ
เป็นเลขฝันแต่ว่าบ่ทันได้คักใจ
ขายหลายใบแล้วมานั่งอยู่นี่
อ๋อฟัน
อ๋อบ่ทันได้คักก็เลยมาซื้อสลากไว้ก่อน
จ้า
เออ
จ้า
อืม
มันมาสิถึงลอตเตอรี่ดีใช่ไหมเขา
ใกล้ๆมือจังจัง ตามไม้แม่นบ่ค่ะพ่อ
เออ
อันนี้ต่องวดบ่ทันได้คักบ่ทันได้มันยังซื้อก็ซื้อไว้
อืม
ใบเดียวบ่พ่อบ่หันหรือ
คิดว่า คิด
อืม
สองใบ
ว่านั่นเด็ดเปีย
ซื้อใบเดียวเสียวครูบ่มีเงินทอนก็เลยเอา
คิดว่ามันเพิ่นสิบอกอีกอยู่เด้เบิ่ง
บัดนี้มีทอนแล้วเด้อค่ะ
เอามีทอนได้บัดนี้ติ
วันนี้มันขัดเสียวอยู่มันสิได้เปลี่ยนแล้ว
ได้ค่ะเปลี่ยนก็ได้เพราะว่ามีอยู่เพราะว่าเราจับอันนี้แต่แรกแล้ว
อืม
อันนี้ตัวนี้แต่แรก
มามันสิมีโชคสิบสองล้านอีหลีบ่
พู้นนะ
อ่าเอาเอามาให้ให้ เอฟ ซี เบิ่งนำแหน่
นี่อันนี้
อืม
นะคะ
มันหันบ่มีทอนเล่าแล้วเราเอาใบเดียวเออ
ฮู้จักแล้วว่านี่เลขผู้ใดมีอันใดออกมาอีหลีสิไปหาร้อยเอาหมดแล้วซุมมื้อนี้
เอาไปอีกร้อยหนึงบาททอนเก้า
นะคะ
รางวัลที่หนึ่ง
ให้ไปแล้วได้ร้อยหนึ่งแต่ว่าเอาใบนี่ขึ้นเสียวใบขึ้นออก
นะคะเพิ่นเอาอีกชุดหนึ่งนะคะเป็นห้าสามหกเก้าเจ็ดศูนย์นะคะ
จะเอาใบขึ้น แล้วก็ทอนอีกเก้าร้อย
พอแล้วว่าไปแก้มือนะคะ ได้สิเขียนใส่กระดาษให้นะคะ
ตัวเดียวกันบ่จ้ะ
ข้างหน้าบ่คือกัน
อืม
ห้าสามหกเก้าเจ็ดศูนย์
อืม จ้ะ
ตัดออกใบดิ
แต่ว่าอัน
กระดอง
แต่ว่าอันนี่เด้อจ้ะสลากกินแบ่งเพิ่น
เอาเอาเงินมาให้เพิ่นห้วย
สลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อ
เดี๋ยวก็ เบิ่งไว้ก่อนห้าเก้าสามเก้าเจ็ด
เอามาให้เพิ่นเบิ่ง
ห้าสามหก
ศูนย์
เก้าเจ็ดศูนย์
เพราะว่าเพราะว่าตายไปแล้วนี่รอบแรกกันกันออกไปนี่สิบ่ได้ห้องนะ
คือเด้อจ้ะเพราะว่าเผื่อมันเป็นนั่น เลข
อ๋อ
รางวัลที่หนึ่งหรืออาจจะเป็นข้างเคียงอาจจะเป็นที่หนึ่งที่สามที่สี่ที่
มันมันลงท้ายคือกันอยู่ดอก
ต้องใส่คือกันตัวนาบ่คือกันเนาะ
ห้าเลยจ้ะ เลขก็สวยอยู่นะคะเก้าเจ็ดศูนย์
เบิ่งหนึ่งเลขมัน
เด้อจ้ะเลขเพิ่น
เลขมันออก
เออ
สิบสี่
ลูกเพิ่นก็ว่ามีเก่า
หกสี่
เดี๋ยวจ้ะเลขเพิ่น
ทุกรอบเห็น
พ่อบุญนำ
บุญหนุนนำก็ว่า
พ่อ
เอา
ไหม
บุญหนุนนำจ้ะ
เอา
ว่าสิว่ามีเก่าฟันเห็นเด็กผู้เฒ่าเป็นเด็กน้อยขึ้นจากน้ำตาล
เอาเอานี่เพิ่นของเพิ่น
จ้ะ
พวกหนูเขียนแบบราบรวด
ห้าเก้าสามเก้าเจ็ดศูนย์
รวบรัดตัดตอนย่านพ่อกลับวันก็ได้เขียนพ่อบุญนำเลย
ห้าสามหกเก้าเจ็ดศูนย์นะคะ
อืม
เอาเขียนให้เพิ่นอีกพ่อบุญหนุนนำ
พ่อบุญหนุนนำสิบหกสิงหาคม
มักเลขซ้ำเลขเบิ้ลนะอันนี้คือบ่เบิ้ล
อ่ะ
บ่จ้า
เนาะ
จ้ะค่ะลองลองมึงเนาะจ้ะเพราะว่าเฮาก็บ่รู้ว่าเลขสิออกตัวใดเผื่อพ่ออาจจะมาให้โชค
คุณ
พ่อบุญหนุนนำ
ใครมักตัวใดก็เลือกเอาเนาะ
จ้ะผู้ใดมักตัวเลขเรื่องเอามันตรงกับเลขเฮามักเฮาก็จัด
เพิ่นว่าเพิ่นอยู่บ้านเพิ่นว่าฮ้อนเพิ่นเลยอยากออกมาพอออกมามาเจอคนขายพอดีพี่น้องเลย
จ้ะ อืม มามาเจอกันแบบบ่ได้นัดหมายเด้อพี่น้อง
แล้วก็มาเจอแอดมินพอดี
อืม อ่ะ
ไม่มีการบังเอิญนะคะ
ลอตเตอรี่ แม่แม่ค้าลอตเตอรี่ก็มานั่งขายอยู่เด้อพี่น้องนี่เลยนี่
นี่ก็ขายหนาบ่ใส่ได้
นะคะเพิ่นมาเจอคนขายพอดีแล้วก็มาเจอแอดมินพอดีนะคะเพิ่นบอกว่างวดนี้ต่องวดยังบ่ทันมั่นใจแต่ว่าให้ให้เอาไปซื้อสลากกินแบ่งก่อนให้แก้มือใหม่นะคะ
ลอตเตอรี่ก็ได้อีกจ้ะ อืม
เป็นที่แรกเพิ่นก็ซื้อห้าเก้าสามเก้าเจ็ดศูนย์นะคะแล้วก็มาซื้ออีกเป็นห้าสามหกเก้าเจ็ดศูนย์นะคะของพ่อบุญหนุนนำนะคะงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดให้แก้มือใหม่นะคะนะคะแคปหน้าจอไว้ถ้าออกในนี้พอแล้วได้รางวัลที่หนึ่งเขาก็มาถ่ายคลิปน้ำกันกับแม่น้องระดาจะมาถ่ายคลิปให้เพื่อเพิ่นจ้างหมอลำมาให้เบิ่งเนาะพอลี่นะคะพอลี่ครับพ่อ
เพิ่นสิได้จ้างบ่บุแล้วถูกหลายปานสิบ่ช็อกตายก่อนติ
ว้าวคือว่าซั่นเนาะ สิบสองล้านช็อกก่อนไม่ได้ใช้ตังค์จ้ะ
โอ้ซุมื้อซุ
เพิ่นเว้าหยอกกันเด้อพี่น้อง
อืม
ซุ
เรื่องกัน
เว้าม่วนซื่อๆ
มื้อนั้นบ่หลายเด้
อ่า
แม่น
ฮะ
เห็นเพิ่นจ่อยเลยเว้าม่วน
ซุมื้อนี้ยัง
อืม
ซื่อๆนะ
บ่หลายเด้อซ้ำน่ะ
จ้ะ
สิบสองล้านบ่หลายมัน
อืม
เออแต่ว่าก็พอตั้งหลักได้
พ่อ
อืม
อืม
แต่ถ้าเป็นแม่แม่น้องได้อาจสิเป็นอาจสิช็อก
อืม
ขนาดถึกสิบบาทข้อยก็สั่นเด็ดๆๆๆแหละ
บ่แม่นจังตัวนี่คันถูกนี่ตัวเซาเจ็บขาเลย
แม่นจ้ะ
แล่นแล่นไปบอกเพื่อนหลอกผู้นี้เซาเลย
บ่อยากว่าช็อกตายแล้วบ่ได้ใช้เงินสิบสองล้านหรอกตายก่อนจ้ะ
เอาน้ำแข็งใส่ให้
พอแล้ว
เอาที่ออกแน่นี่เอาไม้น้ำจืดจางเลยพูดหน้าบ้าน
พ่อนอนอยู่หน้านี่เพิ่นมาบอกเป็นโตเลยบอกค่ะเก้าเจ็ดศูนย์นี่
เอาคุยไปเอาน้ำแข็งมาดู
ฝัน
ฝันฝันว่าจังใดค่ะเพิ่นบอกเป็นโตหรือว่าจังใด
บ่เบิดแล้ว
บ่ได้บอกเป็นโตดอกฝัน
ค่ะถูกพ่อถูกสิบกว่างวดนี่ส่วนมากต้องมาตีเองมันบ่ค่ะ
ฝันนี่ตีเอา
ค่ะงวดที่ผ่านมานี่รุดนะคะ
อัน ถ้าความฝันเราอันไหนมันสิเป็นนิมิตเราก็รู้อะนะ
จ้ะ
ค่ะค่ะ
ตี
อันนี้ดิ
ตีได้แค่สามตัวหางเดียวมันบ่ค่ะเก้าเจ็ดศูนย์
ใส่เลยท่าน
เก้าเจ็ดศูนย์
นี่ของขอหรือของนนทิยาเนาะบ่เนี่ย
ข้างหน้านี่ข้างหน้านี่บ่เกี่ยวมันบ่ค่ะ
จำบ่ได้แล้วบ่เนี่ย
กันเกี่ยวก็ว่าได้นี่ของนนทิยาจำได้อยู่ครับ
ข้างหน้าบ่เกี่ยวเพิ่นว่าเพิ่นเอาแค่เก้าเจ็ดศูนย์เด้อเพราะว่า
แต่คันเล่นใต้ดินก็เก้าเจ็ดศูนย์เท่านั้นล่ะ
จ้ะ
ก็ใต้ดินก็ซื้อล่างบนเอา
อ๋อ
อืม
ตามที่เล่นมาได้เนี่ย
จ้า
คันคันตัดนี่ก็สิเก้าเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดศูนย์มันบ่ค่ะพ่อ
เท่านั้น
เอาตัดให้แล้วเก้าเจ็ด เก้าศูนย์แล้วก็เจ็ดศูนย์
อืม
กินทั้งเป๊ปซี่กินทั้งนมเอ้า
ถ้าเน้นนี่เน้นตัวได้ค่ะพ่อเน้น
เจ็ดศูนย์
เน้นเจ็ดศูนย์ เน้นเจ็ดศูนย์ เอามาแก้มือใหม่อ้าวพี่น้อง เอฟ ซี วงให้แล้ว เพิ่นบอกว่าผู้ใดอยาก
มันต้องดิ้นมาพี่อีกเด้อบางเนี่ย แน่นแล้วท้อง
พ่อบุญหนุนนำบอกว่าผู้
พอแล้ว
โอ้
ใดอยากแก้มือใหม่เอาซื้อเอกชนคือเก้าเจ็ดศูนย์นะคะตัดให้เก้าเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ตัวเน้นคือเจ็ดศูนย์นะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
แคปหน้าจอไปเด้อจ้า เอฟ ซี
เพิ่นบ่เน้นหกตัวเพิ่นเน้นแค่สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะคะ
ค่ะ
เอาไปแก้มือใหม่เดี๋ยวใกล้ๆมือจังมาตามเพิ่นอีกว่าเพิ่นซื้อไว้แล้วเพิ่นฝันว่าได้ทองบ่นะคะฝันดีบ่นะคะ นะคะ
นี่พี่น้องพี่พอลีเพิ่นก็ บริการอย่างดีพุ่นพี่น้อง
มานี่ยานแจ้นเพิ่นผู้เพิ่นมาหาเพิ่นหิวน้ำหิวใน อากาศก็ร้อน อากาศก็ร้อนย้านแต่เพิ่นหิวน้ำ
พอแล้วตั้งไว้ก่อนเงินทอง
อ๋อ จักหน่อยจักหน่อย
นะคะ เพิ่นว่าผู้ใดอยากซื้อ
ยก
เอกชนก็คือตัดสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งคือเก้าเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดศูนย์เพิ่นเน้นเจ็ดศูนย์ นะคะพ่อ